อามากันที่จางป๋อจือดีกว่านะคะ ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆเปลี่ยนชื่อเพราะเหตุผลอะไร เปลี่ยนเป็นจางไป่จือ
อืม ก็คล้ายๆเดิมอยู่นะ
ก็ใกล้ๆไงคนจะได้ไม่ลืมไงเออแต่เดี๋ยวมาดูคำแปลกันค่ะ
อืม อืม
สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนๆ ผู้ติดตามไม่น้อยเมื่ออยู่ๆจางป๋อจือ นางเอกแม่ลูกสามยังสวยวัย สี่สิบ ปี ประกาศผ่านช่องทางโซเชียล ขอเปลี่ยนชื่อตัวเองจากจางป๋อจือ ซึ่งเป็นชื่อที่หลายคนคุ้นเคยนับตั้งแต่เข้าวงการ เปลี่ยนมาเป็นจางไป่จือนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าผู้รู้ในทุกสิ่ง แล้วก็ยังเปลี่ยนชื่อบัญชีโซเชียลมาใช้ชื่อใหม่นี้ด้วย งานนี้ไม่แค่ทำเอาแฟนๆ ผู้ติดตามตกอกตกใจกับความปัจจุบันทันด่วน แต่อีกหลายคนก็ยังแสดงความห่วงใย เพราะกลัวเธอจะเปลี่ยนกลับมาเป็นชื่อเดิมไม่ได้ หากเปลี่ยนใจภายหลัง เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดกรณีชายหนุ่มคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นแซลมอนดรีมเพื่อหวังชิงรางวัลกินซูชิฟรี แล้วก็เปลี่ยนชื่อกลับไม่ได้
อย่างไรก็ตามนะครับ มีความเป็นไปได้ครับว่าการประกาศเปลี่ยนชื่อของจางป๋อจืออาจเกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ใหม่ในฐานะ Ambassador ของเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังอย่าง Tmall จากโพสต์แจ้งเรื่องเปลี่ยนชื่อที่เธอบอกว่าทุกคนต่างถามฉันว่าอยู่ๆทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ นั่นเป็นเพราะฉันอยากจะปลดล็อกความเป็นตัวตนของฉันสมัย ซึ่งตัวตนใหม่ที่ว่านี้หลายคนเดาว่าน่าจะหมายถึงบทบาทใหม่กับเว็บ Tmall ครับ โดยข่าวบอกด้วยนะฮะว่าถัดจากเธอได้ร่วมปรากฏตัวในรายการเรียลิตี้อย่าง Sisters Who Make Waves Too แล้วนอกจากจางป๋อจือจะรับค่าเหนื่อยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านหยวนนะครับหรือร่วมกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ข่าวยังบอกว่ายังส่งให้ค่าตัวพรีเซนเตอร์ของเธอนะครับพรีเซนเตอร์โฆษณาเนี่ยอัพขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย จากชิ้นละ สาม ล้านหยวนเป็น หก ล้านหยวน หรือประมาณ สามสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ
ชอบนี่มากเลย Fly Me to Polaris เมื่อกี้เห็นโปสเตอร์หนังจำได้เลยสนุกมาก
อืม จริงเหรอไม่เคยดูเลยพี่
ไปย้อนดู คือหนังสมัยก่อนมันจะมีความแบบเศร้าก็เศร้ามาก อินก็อินมากจริงๆอ่ะโดยเฉพาะหนังจีนนะ
อืม อืมอืมคือด้วยความที่เขาถ่ายทอดดีด้วยใช่ไหมถึงพริกถึงขิงอะไรถึงใจ
สนุก อืม ใช่ ถูกต้องอือ
อะฮะ